สวัสดีครับวันนี้ผมช่อง Funny นะครับ วันนี้ reaction ตัวอย่างที่ 2 ของFast X นะครับ หรือ Fast ภาค 10 นั่นแหละนะครับ โอ้ก็ปล่อยมาประมาณ 10 กว่าชั่วโมงนะ แต่ว่า ในผมเพิ่งกลับบ้านนะครับ คือผมไม่อยู่มา 5 วันนะครับ ก็เลย ไม่ได้ทำคลิปยาวๆเลยนะครับ ก็ไปต่างจังหวัดมานะครับ เพิ่งกลับมาถึงก็ หัวค่ำแล้วก็เลย เพิ่งมีโอกาสได้มา reaction กันนะครับ โอเค ไปไม่เป็นการเสียเวลาก็ไปดูกันเลยดีกว่านะครับ โอเค 3 2 1 ไป 2 นาทีครึ่งนะครับ ตัวอย่าง 2 นาที 33 วินาที โอ้รถทอง
Yeah, we'd already be there if Roman wasn't driving Fort Knox on wheels.
บีสกาปะเนี่ย <laughs>
You see me shining, baby.
อ๋อโรมันโรมันรถโรมัน โอ้โห ต้องเล่นหนักกว่าใครตลอด
This side. It's a trap. That's a bomb.
อะไรวะน่ะ
Dorks, what are we blowing up?
เฮ้ย
What? The Vatican? Wow, <laughs> you guys are going to hell.
โอ้โห ระเบิด โอ้โห โอ้โห โอเวอร์จัด บูม โอ้โห
The great Dom Toretto. If you never would have gone behind that wheel,
นี่แม่ได้ขาดชอใช่ไหม
I am today. And now, I am the man who's going to break your family. Piece by piece.
เฮ้ย
The devil's coming.
Boom. Dommy, I knew you would come for me. So how about we all just start shooting each other? Time to end this.
Let's dig some graves.
ไอ้ภาคนี้ฮานกลับมาแล้วผมยาวอีกแล้ว
You are not to be trusted.
Hey, you ain't on my Christmas list either.
เฮ้ยภาคนี้
We need weapons
เดี๋ยวให้พูดดีกว่า
and cars.
นี่จอห์นซีน่า
Cannon cars.
หาหลานหลาน
Surprises.
อากับหลาน
Adore them.
นี่ไซเฟอร์นะครับไซเฟอร์อัดกับเลตตี้
I'd stay down if I was you.
You'll need to hit me harder for that.
โอ้ดูกระจกเนี่ย
The game's over, Dom. You lose.
นี่พี่ลาสันนะกัปตันมาเวลนะครับ
Last ride.
Then you might want to buckle up.
เฮ้ยออปติมัส เฮ้ยออปติมัส โอ้โห โอ้โห โอ้ <laughs> โอ้สุดสุดสุดนะครับสุดสุด ยังสุดอยู่เหมือนเดิมนะโอ้โห โอเคจบแล้วนะครับตัวอย่าง Fast and Furious นะครับ ตัวอย่างที่2แล้วนะครับเพิ่งปล่อยมาวันนี้17พฤษภาคมนะครับ โอ้ยังโอคงความโอเวอร์เหมือนเดิมนะเอ้ย ตัวร้ายภาคนี้ดูบ้าดีนะครับบ้าดีชอบ <laughs> เจสันสเตแทมนะครับ เอ้ยเจสันมัว เฮ้ยเจสันสเตแทมมันในนี่ได้ขาดชอเฮ้ยเขาไปพูดผิดสับสนนิดนึง ตอนท้ายมีรถบรรทุกแบบเหมือนออโตมัสเป๊ะเลย <laughs> สีถ้าสีเหมือนนี่ใช่เลย โอเคนะครับโอ้ภาคนี้ ขายนักแสดงเลยนะโอ้ขายนักล้วนไม่รู้ว่าในเรื่องจะมาเป็นยังไงนะเพราะว่าภาค9เนี่ยคำวิจารณ์ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับภาคนี้ต้องดูว่า จะประสบความสำเร็จได้ไหมนะ แต่ผมก็อยากดูแล้วกันอะเอาความมันน่ะไม่ต้องอะไรมากหรอก Fast อ่ะเอามันก็ดูได้แล้วจริงๆดูได้ทุกภาคแหละ ถ้าเอามันอ่ะ ต้องไปคิดอะไรเยอะ ภาคนี้เมื่อกี้ที่พูดไว้เหมือน ฮอปไม่อยู่นะฮอปก็คือเดอะร็อกนั่นแหละนะลุงฮอป ฮอปไม่อยู่นี่เหมือนคู่กัดของ ลูกชอเด็กขาดชอเนี่ย จะ <laughs> เป็นโรมันนะนี่มีพูดได้แกไม่น่าไว้ใจ แกไม่น่าไว้ใจแล้วก็แกก็ดูแลชื่อคนดี <laughs> ชอพูดเถียงกันนิดหน่อยภาคนี้น่าจะกัดกันนะครับเด็กขาดชอกับโรมันเพียสโอ้กลับมาครบทีมนะครับกลับมานักแสดงมาหมดนะครับชอก็มาด้วยแต่ โอ้น่าเสียดายจริงๆน่าเสียดายคนเดียวคือเดอะร็อกนะครับโอ้ผมเสียดายเดอะร็อกมากนะไม่น่าไปมีเรื่องเลยอ่ะโอ้ไม่น่าไปมีปัญหาอะไรกันก็ไม่รู้นะว่ามีปัญหาอะไรกันแต่ว่า ก็ไม่น่าเกิดขึ้นอ่ะไม่เห็นไม่ถูกกับวินดีเซลใช่ไหมไม่น่าเลยอ่ะ เสียดายอยากให้มีเดอะร็อกด้วยอ่ะไม่งั้นครบรสเลยนะ แล้วก็ไบอันอีกคนนึงแต่ไบอันอันนั้นโอเคเป็นรู้กันอยู่นะครับก็ มันเป็นไปไม่ได้เนาะ ไบอันโอคอนเนอร์นะครับ เพราะว่าพอลวอลเกอร์เสียชีวิตแล้วนะครับ นี่แหละถ้ามี2คนนี้ด้วย ภาคนี้น่าจะสุดเลยบอกเลย นะครับเพราะว่าตัวละครใหม่ก็มีทั้งเจสันโมมัว บีลาสัน ก็แสดงกัปตันเวลนะก็ผมก็เพิ่ง reaction ตัวอย่างกัปตันมาเวล ไป เมื่อ คลิปล่าสุดอะจะไม่ได้ละวันไหนนะครับที่จะเข้าฉายปลายปีนี้โอ้แล้วก็ฉากนี้นะไม่รู้รถใครระเบิดนะครับเนี่ย มันทำรถใครระเบิดอะโอ้โห ไม่รู้เป็นตัวละครสำคัญหรือเปล่านะตัวละครหลักปะเนี่ย โอ้แล้วไอฉากตอนท้ายนะครับที่มีออติมัสโผล่มา <laughs> ระเบิดแล้วขับลงสะพานโอ้ยพาลูกซิ่งด้วยนะดอม ไบอันน้อยนะ โอ้ ไบอันโทเรโตนะครับอันนี้ไบอัน แต่ไม่ใช่ไบอันโอคอนเนอร์นะไบอันโทเรโตลูกดอมนะครับตั้งชื่อเหมือนไบอัน โอ้ยขับรถลงเขื่อน <laughs> โอ้ยนี่สุดจริงนะครับโอ้ยังอึ้งไม่หายโอ้ยอยากดูแล้วอยากดูแล้วนะครับโอ้ยโอเคประมาณนี้นะครับ ชอบลืมกดไลค์กด subscribe กับช่อง The Funny ด้วยนะครับ เนี่ยจริงๆนะผมก็ ไปดูซูเปอร์มาริโอมาตั้งแต่ต้นเดือนแล้วแต่ก็ ไม่ได้รีวิวสักทีมัวแต่ผัดวันประกันพรุ่งจนไปสิงห์มาก็5วันนะครับก็เพิ่ง กลับมาวันนี้กับวันที่กลับมาก็ดันมีตัวอย่าง Fast อีกโอ้โหก็เลยกลายเป็นว่าไอ้รีวิวเนี่ยคงไม่ต้องรีวิวแล้วมั้งแล้วไหนจะมีหนังใหม่ไอ้เรื่อง65ล้านปีอ่ะนี่ถ้าใครเป็นแฟนหนังน่าจะเห็นอยู่นะผมกะว่าจะรีวิวอยู่นะครับยังไม่ได้ไปดูเลยก็ไม่เป็นไรก็เดี๋ยวรีวิวมาริโอเสร็จแล้ว ไปดูเรื่องนั้นเลยนะครับแล้วเดี๋ยวอาจจะรีวิวติดๆกันเลยนะรีวิวพร้อมกันไปเลยนะครับแต่คนละคลิปนะ โอเคอันนั้นส่วนนอกเรื่องนิดนึงนะครับ Fast นะครับที่ reaction ไปก็เข้าฉาย17พฤษภานะไม่ถึงเดือนละ อีกไม่กี่วันนะครับอีกไม่กี่อาทิตย์ แต่ก่อนอื่นเลยต้นเดือน พฤษภานะวันที่3ก็จะมี Guardians of Galaxy ดูไปก่อนนะครับโอ้ โหมีแต่หนังนี่มีหนังให้ตื่นเต้นเดือนพฤษภาเฮ้ยปีนี้พฤษภามาสุดจริงฟอร์มยักษ์3เรื่องอ่ะต้นเดือน Guardians of the Galaxy Volume 3กลางเดือนก็ Fast X ปลายเดือนก็ The Little Mermaid นะครับโอ้ โอเคคุ้มแล้วที่ผมทำ M Pass ไป ของเมเจอร์ โอเคไปแล้วนะครับเดี๋ยวคลิปยาวเกินไปมันร้อนมากนะครับอากาศร้อนจริงผมกะว่าจะทำแป๊บเดียวเนี่ยคือผมเพิ่งกลับมาผมเพิ่งอาบน้ำเสร็จเนี่ยจริงๆผมจะขึ้นนอนอยู่แล้ว นี่เห็นว่าต้องทำไงตัวอย่างมันดันมาวันนี้ไงเพราะว่าร้อนมากไม่อยากทำตรงนี้นะโอ้ไม่มีแอร์นะตรงนี้ไม่มีแอร์อยากขึ้นไป รับแอร์แล้วโอเครีบไปก่อนนะครับไม่ไหวเราต้องตัดต่อลงอีกไปแล้วครับสวัสดีครับ